สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Pirate Warriors 4 กันอีกแล้วนะครับผมและวันนี้เราก็มารีวิวตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเราเล่นตัวอะไรจากปกคลิปนะครับ ซึ่งตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือ ไคโดนะครับผมร่างไฮบริดนั่นเองนะครับผมนี่เป็นถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่า อยู่ไหนวะ ไปดูนะทุกคนเพราะว่าไคโดในร่างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมาก เราก็จะมาดูกันว่าไคโดในร่างไฮบริดจะโหดเท่ากันหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นประเภทใช้ความเร็วนะจากของเก่าที่เป็น ของเก่าเป็นประเภทใช้พลังนะครับทุกคน เราก็มาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับไป
世界一の戦力を見せてやる。
โอเคแผนที่เดินทะเลก็ประมาณนี้ดูคร่าวๆไว้ทุกคนไม่มีอะไรสำคัญยังไงก็ต้องอัพทุกอันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แผนที่ทะเลวิญญาณยังไม่ได้อัพเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ skill ของไคโดที่ผมเอาไปก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผมจะให้ทุกคนไปดู skill ของไคโดทุกอันกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงไปดู
秋だけが全てを凌駕する。本郷カブラ雷鳴八景大三世ラグナラク大国雷鳴八景火炎大光昇竜火炎八景。
โอเคครับ skill ของไคโดก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นทักษะที่เอาไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วเราก็ลุยกันเลย โอเคด่านที่เราเจอคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ADS Lobby อุ้ยแล้วเราเจอคิดอยู่ตรงหน้าเราเลย สมกับที่เป็น ไคโดจริงๆหัวแบะมาดิ คิดเหรอ คิด หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหนึ่งสองปับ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 ติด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  <laughs> ติดตึก <laughs> นี่ไง ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะไอ้หนู เป่า หนึ่งสองสามสี่สามเหลี่ยม ฟาดฟาดฟาดไปดิ นี่ ปลาสายฟ้าไม่มีอะไร ไปครับ skill ใหญ่สักหนึ่งที มังกรเพลิง ปึ๊บปับปึ๊บปับ500แตกไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> หวานหมู ทุบเปี้ยง แตกคิดแตก แตกไปหนึ่ง เรียกว่า หมู ฉึกฉึก ฉึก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  กระทืบกระทืบ นี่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  แล้วก็กระโดดฟาดไปอีกฟาดไปอีก เคลียร์ไปดิพื้นที่นี้ของฉันแล้ว นี่ ซันจิโผล่ตรงกลางลาน ต้องไปกระทืบซันจิแล้วหน่อยนะทุกคน เป็นพวกลูกกระจอกของหมวกฟางนะครับ <laughs> อิน กระโดดลงไป แล้วตรงนู้นก็มีคูม้าด้วย ซันจิเหรอ งั้นเบ่งพลังเลยดีกว่าอย่างนี้ โอเค แล้วก็ท่าใหญ่สักหนึ่งที แปลงร่างเป็นมังกร ปับโอ้โหโอ้โห โดนไปดิ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง นี่ไง ฟาดปึ้ม เด้งเด้ง เก็บไอ้พวกลูกกระจอกแถวๆนี้ก่อน 1,000 แตกไปที่เรียบร้อยหมูฮึกชึก ฟาดอีกดอกซันจิเต็มเต็ม เอาไปกิน จบไปอีกหนึ่ง นี่ ฟาดฟาดฟาด ปั๊บกระโดดปึ๊บทุบ นี่มังกรแปลงร่างเป็นมังกรนะครับ ฟาดไปอีกแตกพื้นที่นี้เป็นของเช้าต่อไปก็ไปจัดการคูมะทุกคน ไปครับ ไคโดเดินโคตรช้าแล้วบอกเป็นประเภทใช้ความเร็วเหลือจะเชื่อ เจอแล้วอ๋อแปซิฟิสต้า เปี้ยง เกาะแม่งเยอะจัด ทีมวัยรุ่นตอบโต้คืออะไรวะ <laughs> นี่คือทีมคนแก่กับทีมวัยรุ่นเหรอ จัดไปดิ ทำให้ แปซิฟิสต้าหยุดชั่วคราวนั่นคือ quest ของเรานะตรงนี้3เอ้ย ปั๊บทุบ1 2ล่วงไป1ได้เวลาไปตรงนู้นมันจะยึดพื้นที่เราทุกคน แล้วให้มันยึดไม่ได้นะครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เจอใครโคบี้ โคบี้เหรอวีรบุรุษกองทัพเรือ วีรบุรุษของกองทัพเรือเหรอ ใช่หรือเปล่านะมันจะใช่หรือเปล่า ทุบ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 ตีเบามากเลยวะทำไมไคโดร่างนี้ตีเบาจังวะ เบ่งพลังกันหน่อยเพื่อจะแรงขึ้น ไปครับฟาดฟาดปับปับ อือหือ ไปครับ skill มังกรพังงาด นี่ไง มาดิอุ๊ย โคบี้โคบี้ ฟาดโอ้โหไม่โดนเต็มๆมันโดนแบบ เฉียดเฉียดนะครับผม ตรงนี้ใครอีกคนหนึ่งใครโอโซโลมาตรงนี้แล้ว หลงมาถึงนี่เลยเหรอไอ้หนู ปั๊บเปี้ยง นี่ถ้าเรากดสามเหลี่ยมอย่างเดียวมันก็จะไปกัดเผานะครับ นี่ไง1 2 3เปี้ยง1 2 3 4ฟาด โอ้โห1 2ทุบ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 มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นี่ไง ฟาดไปดิ เป่า เป่าต่อจบโซโล ไม่ได้เฉิด ต่อไปต้องออกทางนี้ มีคนอยู่ตรงกลางนะครับที่เราต้องไปจัดการอีกคนหนึ่งมันจะเป็นแครอทใช่ไหมที่โผล่มา นี่นี่ฟาดฟาดเป่า กระต่ายน้อยเหรอเดี๋ยวเจอมังกร จัดไป ขู่เด็กมาหน่อยบึ้มบึ้ม เปี้ยง แครอทแครอทแครอท โอเคบอสมันคือเอสนะครับ เราต้องจัดการเอส เอสเหรอมาตาคี แต่ไคโดตีเบามากเลยว่ะ <laughs> นี่ไง ฟาดไปสวย นี่นี่นี่ หวด ปั๊บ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  จัดชุดใหญ่ไปหน่อย แครอท ไม่น่ารอดแล้วหรือเปล่าอุ้ยเอสมาหาเราถึงที่เลย จัดนี่ก่อนแล้วกัน โอเคได้เวลาเอสหมัดอัคคีทุกคน มาดิหมัดอัคคี หมัดอัคคีเหรอ อย่าหนีแล้วกันหมัดอัคคีอ่ะ เบ่งพลังซะหน่อย ตีใส่แล้วเกียร์ต้องเบ่งพลังสู้นะครับ อุ้ย นี่นี่ ฟาด บึ้มกระจายไปดิ เสียหลักเสียหลักกันหมดเสียหลักกันหมดเสียหลักกันหมด จัดชุดใหญ่ให้เอสเขาหน่อย ปึ้ม แรงแค่ไหนดูดิ เหลือข้อหนึ่งต้องรอมันลุกขึ้นมาเบ่งพลังก่อน นี่ไงเราถึงจะตีได้ โอ้ยเกาะแตกอย่างไวอะเอสเอส เอสเหรอเอสเหรอโดนไปดิ <laughs> แตก เจอคนแก่ทุบเขาให้ ก็ได้อยู่นะครับแต่ไม่แรงเท่าไคโดของเก่านะถ้าใครอยากได้ความแรงก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ถ้าความรัวนี่ได้เรื่อง คิวไป 1,800 นะครับผมแล้วก็6นาทีแรง S อีกเช่นเคย ปั๊บ สงสัยเราต้องไปด่านโหดกว่านี้เพื่อความท้าทายนะทุกคนในตาหน้า <laughs> อุ้ยรอบนี้ได้โซเพียบเลย โอ้โห 1,400,000 โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวไคโดร่าง hybrid form นั่นเองนะทุกคน ก็จากที่เล่นมานะครับ ก็ความรู้สึกก็คือไคโดตัวนี้น่าจะตีแรงกว่านะทุกคนในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเล่นได้นะไม่ได้ถึงกับแบบว่าอ่อนหรืออะไรอย่างนี้ หรือผมอาจจะยังเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้ผมอาจจะ set skill อะไรไม่ดีนะครับ เลยทำให้มันเบานั่นเองนะทุกคนก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับผมแต่ผมว่าก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปเล่นได้มันในระดับหนึ่งเลยถ้าเทียบกับ ตัวอื่นๆที่เล่นยากๆอ่ะไคโดตัวนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็ ความแรงพอประมาณนี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม bye